กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเนี่ยมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหญิงเนาะครับผมเนาะสีว่าคลิปแรกแต่ว่าก็เป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเนาะเพราะมันก็เหลืออีกว่าหลายมือครับผม ได้ยินข่าวว่าบ่สำบายครับผม นอกข้างานว่าสันไปซอยงานบุญว่าสัน เพิ่นแบบว่าลูกหลานเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวหาผู้ญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตไปเนาะครับผมเนาะพ่อหญิงเพิ่นก็ไปซอยการซอยงาน ก็สิเมื่อยล่ะครับผม สงสัยสิเมื่อยนำบัดนี้ก็อาจจะ ก็ มีหมู่พวกเพื่อนฝูงหรือว่าลูกหลานเพิ่นสังสรรค์กันก็ได้ไปเปกน้ำเขาจังซี่นะครับผมสวอยไปครับผมหามส่งโรงพยาบาลด่วนเลย สัมภาษณ์แล้วล่ะครับผมแต่ว่าตอนสัมภาษณ์ยังเมื่อยอยู่ ไปฟังครับเพิ่นว่าได้ไปเห็นฮอดนรกว่าซั่นยมพบาลยมทูตมาโอ้ยผีสางมาเต็มโรงพยาบาลนึงว่าซั่นนอนอยู่โรงพยาบาลอีหยังมาหลายคักแท้ ลงไปฮอดนรกได้ครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าคนเฮาคือว่าล่ะครับคันพอถึงขาดเพิ่นก็บอกไปเนาะถึงเอาไปแล้ว ไปเปิดหนังบัญชีหนังหมาแล้วมันบ่มีชื่อพ่อหญิงเพิ่นก็เอากลับมาส่งมีน้ำซ้ำบอกเลขน้ำ3ตัว2ตัวตรงๆจะแต่ว่าสิเป็นตัวใดเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณพ่อหญิงเนาะเว้าก็อ้อยๆเด้อครับผมท่านผู้ชมเมื่อยแห้งเดี๋ยวไปฟังชัดๆครับผมเนาะ สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พ่อหญิงครับ
สวัสดี
ครับ
โอ
ค่ะพ่อหญิงส้วัสดี
สวัสดีครับ
ยเรากับจมสู้ครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ต้องมาตามให้อีกครับเอาเว้าสู้ฟังนะพ่อหญิงเป็นแนวไหนคือตาแดงกีกสีกอยู่แท้ครับคุณพ่อ
โอ้ ตายคืนหนึ่งไปอยู่โรงพยาบาล
ตาย่านแท้ ตายขึ้นเลยบ่ครับนี่
ตายคืน
โอ้ย
ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งเลย
แม่น
เป็นจังไดสาเหตุจังตายคืนนั่นเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
โอ้ย มันเมื่อยมันแหน่นในท้องในใส่
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญเพิ่นเฮ็ด บุญ ไปก็เรียนเหล้าเรียนหยังนำเพิ่นเนี่ยเรียนเบียร์
เรียนเราเรียนเบียร์
แม่น
เอ้าเสียงหยังเนาะพ่อหญิง
มันก็ โอ้เพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่
เจ้าตัดเล็ก
โอ้เฮ็ดงาน
แม่น
บ่ตัดดูดอกดังเป็นบาท
เรียนเราเรียนเบียร์
แม่น
เต้นหน้าฮ้านหมอลำซิ่งอยู่บ่ล่ะครับ
บ่ได้เต้น้
บ่โอ ยินข่าวว่ามาหาเพิ่นว่าไปเฮ็ดงานบุญว่าซั่นเนาะครับเนาะเอาเว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นจังไดครับ
โอ้ย เห็นอันนั้นแล้วผีนั่นติ
เห็นอิหยังผีอิหยังอะครับ
เห็น ผี หลาย คนแล้วเนาะมาตายคืนเนาะ
ครับตายคืนเลยบ่ครับนี่
ตายคืน
อืม
ก่อน
ไปนอนโรงพยาบาลจะขึ้นพ่อหญิง
นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
โอ้ครับ
เมื่อยที่เราเรียนเราหลายเรียนเราเรียนเบี้ยเขาพอกิน
มันนอกเลยบ่
นอก
โอ้ นอกเลย
อ๋อมัน
นอกได้ส่งหามส่งโรงพยาบาลครับผม
หามส่งโรงพยาบาลเลย
แม่น
พูดเกือบบ่ฟื้นเนาะ โอ้ยังดียังดียังดีเอาจังไดเห็นอีหยังแน่ครับเห็น
1669
โอ้ยเห็นผีเห็นสางหลายโพด
ครับ
เป็นปุ่มเป็นงวนมา มาตายขึ้นเนาะ
อืม
มาตายขึ้น
เอาเสียงสีดังๆหน่อยคุณพ่อยัง
ตายขึ้น
ยืดๆแต่จักหน่อยเออจึงๆในจักหน่อย
ตายขึ้นเลยผันเห็นผีเห็นหลาย
เห็นผีเลย
พอมัน
เป็นแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยผีนี่ครับ
ผีก็ มันก็มาหาแหละเนาะผี
ครับ
แล้วคนตายขึ้นเนาะ
ครับ
มีแต่สุดขาวแล้วแซวอยู่สายอยู่โรงพยาบาล
สุดขาว
แม่น มีแต่สุดขาว มันก็อันนี้เนี่ย มันก็เมื่อยอยู่นะ ยังเมื่อยอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ยังเมื่อยอยู่บ่เนี่ย
เมื่อยแน่อยู่
โอ้ ใส่ยมทูตเป็นแนวใส่แต่ว่าเห็นยมทูตยมหยังครับ
ยมทูตเพิ่นก็ลงมาหาล่ะ
ครับ
มาหาอยู่พุ่นล่ะอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ลงมาหา มาเป็นแถวมาหลายหลายหลายมา หลาย
ยมทูตก็มีหลายปานนั้นบ่ครับพ่อหยัง
หลาย ทั้งผีทั้งยมทูตล่ะ
ครับ
ลงมา
ยมทูตนี่เป็นลักษณะอะไรครับ
ลักษณะคืออันนั้นผีเนี่ยนะ มันก็มีสองหู
สองหู
แม่น
ว้าก็มีสองหูตัวล่ะครับ
มันมีเขามีอันนั้นนำนะ
โอ้มีเขาโอ้ยเขาบ่เป็นหูเพิ่นแน่นั่นพ่อหยังเขาเพิ่นแน่นั่น
แม่น
เขาตัวหยัง
เขา แม่น
บ่แม่นหูเขาเพิ่น
เป็นหู โอ้เขา
เขา
โอ้ยเนาะ
แม่น
เนี่ยเราก็บ่ฮู้เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
เบิ่งก็สิชัดแน่จักเป็นหูหรือเป็นเขาก็บ่ฮู้ล่ะแต่มีเขาอีหลีบ่ครับพ่อหญิง
มีดี
อืม
เพิ่นแต่งชุดสีหยังพ่อหยัง
สีขาว มาสีขาว
โอ้ใส่ชุดขาว
แม่น
มันแม่นยมทูตอยู่บ่ล่ะครับพ่อเทือง
ยมทูตแล้วก็สุดขาวคือกัน
บ่ได้ใส่ชุดแดงชุดหยังคือในหนังซั่นบ่ครับ
บ่
อ๋
สุด
อ้าวบาดนี้ชุดขาวเด้อคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาบาดนี้
อ
สุดขาว
ครับ
ผีก็มานำกันหลายๆมา
ได้เลย
แม่น
ครับ
มาหลาย หลายคนนะ
ครับ
แล้ว
หลายโต
หลายโต ก็ยังเมื่อยแน่อยู่เนี่ยเว้า
โอ้ประสาทยังบ่ทำงานอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
แม่นมาท่าน
อ้าว
ยังเมื่อยอยู่
เออบ่เป็นหยังขอให้หายเร็วๆเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
ขอให้หายไวๆพ่อหยัง
อื ม
เพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่พ่อหยัง
เพิ่นมาเพิ่นก็มาให้เลขนั่นล่ะ
มาให้เลข
แม่น
ไผมาบอกเลขยมทูตหรือผี
ทั้งยมทูตทั้งผีน่ะมานำกัน
ใส่ชุดขาวเบิดเลยบ่ครับหรือจังได
ใส่สูทขาวมาเต็มโรงพยาบาล
ว้าย ครับ
อืม
ใส่สุดยางมา หลายหลายหลายมา
ครับ
เพิ่นบอกตัวใดพ่อหญิง
เพิ่นก็มาบอกเลข187กับ53
187กับ
โอ้
แม่น
53เป็นผีหรือเป็นยมทูตเพิ่นเป็นคนบอก ที่เพิ่นบอกออกมา
ทั้งผีทั้งยมทูต
มาบอกนำกัน
บอกนำกันเลยนะ เพิ่นบอกนำกันเลย
187กับ53ครับผม
แม่น
เป็นจังไดครับเอาพ่อเทืองเว้าก่อนครับ
เพิ่นบ่ได้พาพ่อหญิงไปเบิ่งเมืองนรกสวรรค์บ่
พาไปอยู่
ไปเห็นเป็นจังไดพ่อหญิงบอกให้ฟังแหน่
โอ้ยมันก็ คือเมืองบ้านเฮาล่ะเมืองเพิ่นก็เดียน คนแตกหลายๆอยู่ คนก็หลาย
เนี่ยที่เขาว่ามีกระทะทองแดงมีต้นงิ้วน้ำนี่แม่นอีหลีอยู่บ่
มีอีหลี ปีนต้นงิ้วต้นหยังพวกบาปพวกหยังนะ ปีนกงงิ้ว กงงิ้ว น้ำนั่นล่ะ
กกงิ้วน้ำแหลมๆเลยเนาะ
แม่น
ผู้ปีนก็ปีนผู้อยู่ข้างใต้เขาหอกแท่งจังซี่บ่
เอาหอกแท่งดากขึ้นไปดิ
คือเพิ่นเฮ็ดไว้น้ำวัดน้ำว่าน่ะเนาะ
แม่น
คือกันอยู่บ่ล่ะ
<coughs> คือกัน
โอ้
ครับ ใส่ชุดสีหยังบัดนี้ครับ
สุดสีขาว
สีขาวคือเก่าอ้าว
คือเก่า
ครับอาจสิเห็นคนละอย่างก็ได้เพิ่นสิอาจสีขาวก็มีเนาะพ่อเทืองเนาะมีหลายชุดก็ได้
แม่น แม่น
ครับ
สีขาวเพิ่นใส่สุดสีขาวมา
อีกอย่างคุณพ่อหญิงเราก็ยังเป็นเบลอๆอยู่ครับผมท่านผู้ชมแบบว่าสุขภาพร่างกายยังบ่ได้เต็ม90บ่ง่ายๆจะบ่แม่นเต็ม
ยังบ่ ทันนั่นปานใดยังเมื่อยอยู่
ครับ
100
ครับ
ก็อยู่ประมาณจัก 50 60 นี่
โอ้คุณพ่อผอของเฮาเพิ่น
มันก็เมื่อยอยู่นะ
เออ
โอ้ว่าแต่ตัวเลขนี่จำได้ติดตาเลยเพิ่นบอก
จำได้ติดตา
ติดหูติดตาเลย
เอาจังไดล่ะคือตายไปแล้วคือกลับมาได้บาดนี้ครับเฮ็ดจังไดบาด
ก็พื้นมาได้
ฟื้นมาเลย
แม่น
หัวครับ
มันบ่ได้ถึงคาดบ่แอมเมื่อบ่ทันแม่น
บ่ได้ถึงคาดเนาะ
อ๋อ
ขาดเพิ่นก็บ่เอาก็เพียงแต่พาไปเบิ่งซื่อๆ
เออ
มันพาไปเบิ่งซื่อ
อาจสิไปเปิดบัญชีหนังหมาแล้วบ่แม่นตัวนี่คนชื่อหยังเพราะว่าครับพ่อหยังนี่ว่าซั่นเนาะครับเนาะ
งาน
เอาเราไปส่งให้ว่าติ
เอาเราไปส่งครับกลับขึ้นมาหา
อ่า
FC ด่วนว่าซั่นเด้เนาะ
อ่า อ่า
ครับ
โอ้ยเอาไปผิดนี่ยังกลับมาเอามาส่งแล้วต้องบอก
ครับ มาหา FC เอาเลขไปนำสิว่าเนาะครับเนาะ
บอกเลขพร้อม
อืม
187กับ อีหยังก่อพ่อหยัง
187กับ53
กับ53บ่
ครับ
แม่น
187กับ53ได้ครับผมท่านผู้ชม
ครับ
ไปมากก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเอง เพราะเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลสำคัญอยู่เด้เนาะบ่แอมเนาะ
สำคัญครับสำคัญ
คนไปนอนโรงพยาบาลนี่สำคัญเด้
ยังเมื่อยอยู่เดือนก็เดือน
แต่ยังเมื่อยอยู่
ยังเมื่อยอยู่ครับผม
แม่น
เอาสั่นเอาซ้ำนี่ละสั่น
เอาให้เพิ่นพักผ่อนครับ
ให้เพิ่นพักผ่อนเอายกให้
ให้เป็นกำลังใจ
FC เพิ่นได้แคปหน้าจอไปเบิ่งได้พอ
ให้พ่อหญิง กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับพ่อหญิงนำครับนี่
กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจพ่อเหยิง
คุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับ ตัวเลขครับ
นี่ครับผม187จักที่ว่าเป็นยมทูตหรือจะว่าเป็นผีที่มาน้ำกันแล้วเพิ่นบอกเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ 187 กับ 53 ใครชื่นชอบตัวเลขของพ่อหญิงกับแคปหน้าจอไว้เบิ้งครับผมประจำของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพ่อหญิงหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
แต่ว่าอย่าฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง เอาไปซอยค้าซอยขายครับผม
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา